ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาพัดลมไอเย็นนะคะ ที่จะไประบายอากาศนะคะ นี่เลยขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ น้องใหม่ของเราเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น AZL นะคะ 180 นะคะ อัตราการระบายอากาศนะคะ จะอยู่ที่ 18,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะ มอเตอร์ไฟนะคะจะอยู่ที่ 550 วัตต์ค่ะ สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ถึง 100 ตารางเมตรเลย และถังน้ำของเรานะคะ ยังสามารถจุน้ำได้ถึง 100 ลิตรเลยนะคะ นี่เลย และตัวใบพัดของเรานะคะ สามารถสวิงซ้ายขวาได้นะคะ หรือว่าบนล่างนะคะ ได้ทั่วถึงแน่นอนนะคะ นี่เลย และด้านหลังของเรานะคะ ยังมีฟิลเตอร์กรองอากาศมาให้นะคะ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเติมน้ำตรงนี้นะคะ ได้เลยนะคะ หรือว่าจะต่อท่อโดยตรงนะคะ ด้านข้างก็ได้เช่นกันนะคะ นี่เลยนะ สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะคะ ง่าย ๆ แบบนี้เลย และตัวล็อกของเรานะคะ ยังสามารถล็อกได้ด้วยนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาพัดลมไอเย็นอยู่นะคะ ที่จะไปใช้งานนะคะ ในอาคารโรงงานหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมอะไรแบบนี้นะคะ ขอแนะนำเป็นพัดลมไอเย็นตัวนี้ของเราเลยนะคะ สินค้าของเรามีพร้อมส่งนะคะ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ